แฟนคลับตาลุกวาว แอนทองประสม ปล่อยช็อตเด็ดภาพเดียวทำคอนเมนต์สนั่นไอจี สำหรับนางเอกซุปตาพ่วงตำแหน่งผู้จัดคนเก่ง คงหนีไม่พ้นชื่อ แอนทองประสม ที่หากใครติดตามไลฟ์สไตล์ของเธอผ่านอินสตาแกรมนั้นจะเห็นภาพวินัยในการออกกำลังกายของดีนั้นดีมากๆ ในทุกๆเช้าแอนจะออกกำลังกายทั้งวิ่งทั้งโยคะหรือจะเป็นการทำคาร์ดิโอ เรียกว่าเห็นเธอออกกำลังกายแล้วจนอยากจะเปลี่ยนชุดแล้วทำตามไปด้วยเลย ล่าสุดแอนทองประสม ทำหลายคนตาลุกวาวกันทั้งไอจีเลยทีเดียว เพราะช็อตเดียวของเธอนั้นทำอากาศร้อนระอุไปเลย มากับเสื้อเปลือยไหล่เว้าลึกโชว์ผิวเนื้อบางขาวนวลเนียน เรียกว่าแซ่บและเซ็กซี่เกินต้านจริงๆ นอกจากนี้หลายคนยังโฟกัสไปที่หุ่นอันเพรียวบอบบางและเฟิร์มอีกด้วย เช่นผอมมากเพื่อน หุ่นงามระหงมากค่ะพี่แอน เกินไปมุ้ย พี่แอนคะพี่รู้อะไรไหมคะค้อนมันมีไว้ทุบแต่รักนะจุ๊บจุ๊บมีไว้ให้พี่แอนค่ะ หนูเป็นคนยิ้มยากแต่ถ้าพี่แอนหล่อมากๆก็จะยิ้มให้ค่ะ